ตอนนี้เราจะมาทำความรู้จักอุปกรณ์ ในการ ล้างหน้าไก่เนาะ อันนี้อันนี้เตา แล้วก็เอาไว้ต้มต้มน้ำร้อน
ครบกระเบื้อง
เนาะ อะอะไรนะ
เตามันเป็นเตาไฟฟ้านี่
เออเตาไฟฟ้าต้มน้ำร้อนนะคะ เสร็จแล้วอันนี้อะไร
ยาสมุนไพรมัน
ยาสมุนไพรเอาน้ำร้อนมาใส่ใช่ไหม
ใช่
เออเอาน้ำร้อนมาใส่ยาสมุนไพร แล้ว พวกนี้เป็นเป็นยาบำรุงอันนี้อะไรนะ
เพิ่งน้ำมันตับปลาพวกนี้
อืมพวกน้ำมันน้ำมันตับปลา
อาหารเสริม
มีอาหารเสริม อันนี้รักษาเห็นฉลากไม่ได้หรอก รักษาโรคบิด อันนี้ก็อาหาร อันนี้ก็อาหารเสริม ก็มีอาหารเสริม อันนี้ก็สมุนไพร พวกนี้คืออาหารเสริม อันนี้เวลาถ้า ถ้าถ้าตีกลับมาฟกช้ำอันนี้รักษาได้ อันนี้อะไรนะ
ไอ้ขมิ้นรักษาหน้า
ยาทา รักษาหน้าไก่อันนี้ขมิ้นรักษาหน้าไก่ รักษาหน้าไก่ อันนี้กาวไว้พันอะไร
พันเดือย
พันเดือยพันเดือย อันนี้เป็นอาหารเสริม โอ้อุปกรณ์เขาเยอะแยะเลย เดี๋ยวอะไรนะนี่อันนี้อะไรเอาน้ำมา
น้ำร้อนน้ำอุ่น
น้ำอุ่นมาผสม อ๋อเขาใช้น้ำอุ่นเช็ด
ถ่ายจะไกลกับผมไม่ต้องถ่ายมือน้ำเนาะ
อ่าอ่าอ่าไม่ไม่เอาในแบบใช่ไหม
แมวนายแบบอะ
เอออ่ะ อันนี้ล้างหน้าไก่ โอ้ยงอน
อันนี้เพิ่งไปชนชนะมานี่
อ้าวนี่โอ้ให้รางวัลหน่อย
เดี๋ยวยังว่าจะไปชนอีก
อ๋อวันนี้จะออกออกอีกใช่ไหม
อย่างอีกสักอาทิตย์
หนึ่งอาทิตย์อันนี้อันนี้ให้พักผ่อนก่อน อันนี้ผ่านผ่านเวทีมาโชคโชน
สามไก่สี่ไก่
อืม สามไก่สี่ไก่อันนี้อายุประมาณ
สิบประมาณขวบหนึ่ง
อันนี้ขวบหนึ่ง แล้วแล้วแล้วไก่กี่ปีเอกี่อายุเท่าไรมันตีได้
ส่วนมากก็สิบเอ็ดเดือนนะสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนก็เริ่มซ้อม
อืมเริ่มซ้อมเริ่มตีแล้วทีนี้อายุอายุการใช้งานของมันกี่ปี
อยู่ที่ขนไก่ด้วย อยู่อยู่หลายหลายอย่าง
<laughs> เออเหมือน เหมือนคน
อยู่ที่องค์ประกอบมัน
เออเหมือนคนละเนาะ
นั่นเด็ก
เหมือนคนแข็งแรงไม่แข็งแรงอย่างงี้เหรอวะ
ตัวไหนเก่งก็ได้ตีนานนะ
อืมถ้าเก่งก็ตีนานน่ะเขาเรียกแนวไก่ตีเนาะ ที่ว่าคนเก่งๆอะเนาะเขาเทียบกับไก่ตีบ้านเองชอบว่าแนวไก่ตีว่ะ อันนั้นข้างใน
รอยติดขมิ้นมันเวลาลงแล้วเปลี่ยนขนมันจะเปลี่ยนสี จากสีขาวเวลาเช็ดน้ำจะเป็นสีทองสีเหลือง
อ๋อ ไม่ต้องอาบน้ำอันนี้ก็อาบน้ำแล้วเนาะเขาเรียกว่าอาบน้ำ
อาบน้ำไก่
อืม ใช้เวลาประมาณเท่าไรที่เวลาทำความสะอาดไก่
ห้านาทีต่อตัว
อืม ห้านาทีต่อตัวนี่ก็มีหลายตัว คนรักเนี่ยเขารักจริงๆเห็นที่เขาตีกันแถวแม่คนเต็มงานสีมาก็ไม่ปาน บ้านเรา
โสยิ่งเจริญบ้านเรานะ
นั่นแล้ว
อันนี้ไม่เช็ดมากแล้ว เดี๋ยวจะพัก
อืมพักก่อนใช่ไหม แล้ววันวันนี้จะไปเอาตัวไหนไปลอง
ไปดูเฉยๆ เห็นเขาว่าไปดูกัน
อ๋อไปดู ไปดูไกลไกลจากบ้านจากตรงนี้ไหม
ไปบอก เลยแบงชัยไปหน่อย
ไอเวลาเช็ดเขาใส่ยาอะไรไหมหรือว่าเอาแค่น้ำอุ่น
ต้มสมุนไพร
ไอไอที่ต้มน่ะสมุนไพรใช่ไหม อืมสมุนไพรสำหรับไก่โดยตรง
สูตรอาจารย์ใหม่
สูตรอาจารย์ใหม่ <laughs> เดี๋ยวไม่ออกชื่อบ่อยออกชื่ออนนุนนี่นั่นมากไม่ได้เดี๋ยว YouTube ไม่ให้ลง <laughs> แค่แค่ไปตลาดยังไม่ให้ลงเลยเราก็ยังไม่เข้าเข้าใจเนาะ
ตอนนี้มันเจ็บปากอยู่จับปากยาก
ไหน
ปกติมันจะกินเอง
อ๋ออันนี้อาหาร
อาหารเสริม
อ่ะเอากินอาหารเสริมเร็วเชฟจะได้
กินแล้ว
อืม อาหารเสริมนี่ให้ยังไง
แล้ว
เขาเขามี
แล้วแต่กำลังไก่
แล้วแต่เขา ยี่ห้อใช่ไหม
ใช่ นี่มันเจ็บปากปกติมันกินเองได้อยู่
อืม
นี่มันก็กินอยู่
เก่งเก่งเก่ง นั่นคือสมน้ำสมุนไพรเอากินกินอาหารเสริมแล้วก็กินน้ำตาม
น้
อืมกินน้ำตาม
ำที่ ไออันขาวนี่มันเป็น อันสีฟ้ามันยาทาเดียเนาะ ใช่ไหม
อืม อันที่ไหน
ไหนกระปุกเล็ก อันนี้ทาหน้าไหม
อันนี้ทาหน้า พี่ทาปากตอนไหนวะนะ
โอ้ยไก่ก็เหมือนคนเนาะ จะเข้า
มันมีเครื่องสำอางเหมือนกันเด้
มีเครื่องสำอางเหมือนกันมีหลายอย่างเลยตรงนั่นตรงนี้ตรงนู่น อ่าก็เนาะเราต้องใช้เขาทำมาหากิน <laughs> รักยิ่งกว่าเมียอีกก็ไก่นี่แหละ
เอาไปนอนกับเมียให้เมียออกนอนนอกนะ
ใช่ เอาไก่นอนบนเตียง เอาเมียเมียออกไปข้างนอกเลย อืม สบายตัวยังหืม
อืมเมียยังไม่ล้างตีนให้เมียเลยนะเธอมีเมียยังล้างตีนให้ไก่
อืม เมียมีแต่มันจะล้างให้เองว่ะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยอ่ะโชว์โชว์ตัวหน่อยเร็ว ความสวยงามอ่ะเร็ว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 ไปแล้ว นี่ ล้างแล้วก็ไป เดี๋ยวก็คิวตัวต่อไป ไปหากันอีก อืม แล้วมันมันมันเคยวิ่งออกไปข้างนอกไหม
ไม่เคยเดี๋ยวจะเข้าลูก
อ๋อ มันมันไม่ออกไปไหนใช่ไหมมัน
ไม่ออก มันคุ้นแล้ว
อ๋อคุณเราไม่ออกไปไหน โอเค อ่ะ นี่เดี๋ยวเขาก็ทำตัวต่อไปเหมือนกันเลยทำเหมือนกันทุกอย่าง